ของไฟไหม้นะช่วงนี้เวลาไฟไหม้โกดังโรงงานต่างๆเนี่ยประชาชนตื่นตกใจหวั่นวิตกกันไปหมดว่าโกดังนี่เก็บอะไร
ค่ะ อืม
ล่าสุดนะคะที่สมุทรสาครไฟไหม้โกดังกระดาษรีไซเคิล
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเช้า 9:30 นมาจนถึงตอนนี้นะคะต้องบอกว่ายังไม่ดับเลยกลับโหมรุนแรงขึ้นแล้วคือที่น่ากลัวเนี่ยไอ้ตัวโครงสร้างหลังคา
ค่ะ
ตัวโครงสร้างหลังคาเนี่ยนะมันยุบลงเลยมันทรุดลงนะคะแล้วทรุดลงทั้งหมดด้วยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสภาพสิคะไฟไหม้โกดังขนาดนี้นะคะชาวบ้านหวั่นว่ามันจะลุกลามถึงชุมชนผู้ว่าราชการจังหวัดต้องประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยแล้วนี่ค่ะไฟโหมรุนแรงมากๆนะคะเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บกระดาษรีไซเคิลกว่า
ค่ะ อืม
20,000 ตันอยู่บนพื้นที่ที่มันกว้างใหญ่มากประมาณ 10 ไร่บริษัทปัญจพลไฟเบอร์คอนเทนเนอร์จำกัดสาขาบางปลาตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาผลิตกล่องกระดาษลูกฟูกและบรรจุภัณฑ์กระดาษครบวงจรอย่างที่บอกคือไหม้มาตั้งแต่ 9:30 นของเมื่อวานนี้แล้วก็ 21 นาฬิกานะคะหลังเกิดเหตุร่วม 12 ชั่วโมงคือเจ้าหน้าที่เนี่ยดับเพลิงจะสามารถฉีดน้ำตีวงล้อมไม่ให้ไฟลุกลามไปยังโกดังอื่นๆแต่ว่าเปลวเพลิงยังคงโหมรุนแรงเหมือนเดิมค่ะผลจากการที่ไฟลุกไหม้มาตลอดทั้งวันแล้วก็ทำให้โครงเหล็กของตัวโกดังทรุดตัวยุบลงมาทั้งหมดเคราะห์ดีไม่มีเจ้าหน้าที่ได้รับอันตรายแต่ว่าโครงหลังคาหรือโครงสร้างของตัวโกดังเนี่ยก็ยุบลงมาทับกองกระดาษที่ถูกเผาไหม้ก็กลายเป็นอุปสรรคอีกนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าโครงเหล็กเนี่ยมันมีความร้อนสูงยุบตัวลงมาก็เลยไม่สามารถใช้วิธีการส่งเจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิงหรือว่ารถแบ็คโฮเข้าไปทำงานแบบคุ้ยเขี่ย
อืม
เข้าไปคือจริงๆแล้วเวลาเป็น กองกระดาษแบบนี้
ค่ะ
เขาจะต้องฉีดน้ำเข้าไปด้านในลึกๆเลยต้องคุ้ยขึ้นมาค่ะเอาด้านล่างขึ้นมาแต่อันนี้มันเข้าไม่ได้นะคะเพราะว่าโครงเหล็กเนี่ยมีทั้งความร้อนแล้วก็เป็นอันตรายกับผู้ปฏิบัติงานวิธีเดียวที่ทำได้คืออะไรระดมฉีดน้ำเข้าไปแล้วก็จัดชุดเฝ้าระวังพื้นที่จุดที่ยังไม่เกิดเหตุไม่ให้มันลามไปถึงค่ะ
ค่ะ อืม คือก็ต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วยนะคะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะท่านผลดำรงดำธรรมนะคะท่านบอกแบบนี้ว่าท่านเนี่ยมาอำนวยการสั่งการด้วยตัวเองค่ะสั่งการไปยังร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุลในอำเภอสมุทรสาครผู้บัญชาการเหตุการณ์จัดแบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะไปปฏิบัติหน้าที่เรียกว่าจัดเป็นเวรสลับกันตามแผนปฏิบัติการโดยมีการร่วมมือกันกับทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต1ปทุมธานีที่ได้ช่วยส่งเครื่องสูบน้ำระยะไกล2คันเข้ามาเสริมในการปฏิบัติงานครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะคะทางฝั่งของกองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัย1กรุงเทพมหานครค่ะเจ้าหน้าที่อาสาจากมูลนิธิต่างๆกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองก็สนับสนุนรถดับเพลิงควบคุมระยะไกลเข้ามาถึง10เครื่องด้วยกันขณะที่ชุมชนรอบนอกโรงงานค่ะ
ค่ะ
ห่างออกไปประมาณ1กิโลเมตรนะคะก็จะมี ดงปรือแล้วก็ลำคลองเล็กๆกั้นเอาไว้ แต่เปลวเพลิงก็ดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงค่ำมันพอจะมีลมเข้ามา ก็ทำให้ลมเนี่ยมันพัดนะคะทำให้กระแสไฟเนี่ยมันแรงขึ้น หลายคนก็วิตกกังวลแล้วค่ะ กลัวทั้งเรื่องของเศษไฟที่มันจะปลิวมาตามสายลม แล้วก็ฝุ่นควันด้วย บางคนเนี่ยย้ายข้าวของ ย้ายเสื้อผ้า รวมถึงลูกเล็กเนี่ยออกไปอยู่ด้านนอกนะคะ ไปอยู่บ้านญาติที่ห่างไกลออกไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไฟไหม้ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะมีเรื่องของฝุ่นควันอะไรสูดดมเข้าไปเด็กๆอันตรายนะคะ
ใช่
ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครออกประกาศจังหวัดสมุทรสาคร เรื่องเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอัคคีภัย ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครแล้วค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเหตุใหญ่จริงๆ เพราะว่าพื้นที่กว้างใหญ่ 10 ไร่นะคะ แล้วก็จนถึงตอนนี้มันยังดับไม่ได้นะคะอ้าวคุณผู้ชมที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ